สวัสดีครับเช่นเคยก่อนจะเริ่มคลิปนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของแปดสถานที่ที่เขาเรียกว่ายอดฮิตในการขอพรสำหรับคนที่มีบุตรยากมีลูกน้อยก็อยากให้แข็งแรงนะครับแหมต้องบอกเลยนะครับว่าในยุคสมัยนี้ในปัจจุบันเนี่ยการมีลูกเป็นเรื่องที่ยากมากบางขั้นถึงขั้นต้องทำกิฟต์เอ่ยบางท่านถึงขั้นแบบต้องไปดูแบบหมอดูเอ่ยบางท่านอาจจะพึ่งแบบพึ่งวิทยาศาสตร์ไม่ได้ก็ไปพึ่งโหราศาสตร์กันจริงจังนะครับบางท่านถึงขั้นเหมือนแบบเอ๊ะหรือเราจะต้องเหมือนแบบเขาเรียกนะให้คนอื่นมีลูกแทนเราไหมก็มีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เอ๊ะก็เข้าใจกันได้นะครับเพราะหลายท่านก็อยากมีลูกเนาะวันนี้เราจะมามาคุยเรื่องของแปดสถานที่ที่ในการขอพรกันนะครับ เริ่มต้นด้วยที่แรกนะครับก็คือวัดบางช้างเหนือนะครับสำหรับวัดบางช้างเหนือเนี่ยก็จะอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลคลองใหม่นะเขาบอกว่าในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยจะมีพระเอกเกจิอาจารย์ชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าหลวงปู่จ้อยนะครับซึ่งท่านอยู่ที่วัดบางช้างนี่แหละเขาบอกว่าท่านมีวิชาอาคมแก่กล้ามีผู้เลื่อมใสศรัทธาบูชาวัตถุมงคลต่างๆจากท่านจนมาถึงวันนี้นะโดยเฉพาะในเรื่องของถ้าเกิดใครมีลูกยาก ก็อยากจะได้ลูกให้แข็งแรงก็ได้หรืออยากให้มีลูกในในเร็ววันก็ยังได้นะครับแหมพอพูดถึงแล้วก็ อยู่ใกล้นะสำหรับคนที่อยู่แถวย่านแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฝั่งธนเอ่ยบัดเพชรเกษมเอ่ยก็ไปดูกันได้นะครับคราวนี้ต่อมานะครับเราขึ้นไปทางเหนือทางอีสานกันบ้างนะครับก็คือวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับ สำหรับวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมีหลวงพ่อเพชรเป็นที่เคารพบูชาและที่ศรัทธาของชาวเมืองเลยนะครับเขาว่ากันว่าเนี่ยวัดนี้สร้างในสมัยอยุธยามีความงดงามและศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้คนเนี่ยมักจะกราบไหว้ขอพรในเรื่องของการขอเรื่องมีลูกนี่แหละแล้วขอให้ลูกน้อยแข็งแรงสมหวังนะครับ สำหรับที่ที่สามนะครับก็คือวัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทราครับสำหรับวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อมากมากและก็มากมากเลยนะครับเพราะว่าเอ่อเป็นที่แนะนำจากเพื่อนผมเอ่ยหรือแม้กระทั่งญาติต่างๆเอ่ยว่าเอ๊ะถ้าอยากจะขอพรนะก็ต้องไปขอพรที่วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะโดยเฉพาะเรื่องของการให้ไข่ต้ม ซึ่งแน่นอนครับจะกี่ฟองก็แล้วแต่ศรัทธานะครับแต่ผมพูดตรงๆว่าถ้ากินเป็นร้อยฟองเนี่ยโอ้โหผมก็คงไม่ไหวกันนะครับสำหรับวัดโสธรวรารามหรือหลวงพ่อวัดโสธรนะครับเป็นวัดที่ขึ้นชื่ออันดับต้นๆนั่นแหละในการขอพรเรื่องแม้กระทั่งการเรียนการงานหรือโชคลาภต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการขอมีลูกด้วยนะเพราะว่าผมเองก็มีญาติไปขอเขาบอกว่าคนที่แบบพ่อแม่มีบุตรยากเนี่ยก็มาขอแล้วก็จะสามารถมีลูกให้ได้ได้ทันทีเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งสำหรับวัดที่นี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าคนที่อยู่แถวแบบประมาณแบบมีนบุรีคลองสามวาหรือแม้กระทั่งแบบบางกะปิก็สามารถไปกันได้นะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนี่เอง ต่อมานะครับก็คือศาลเจ้าพ่อเสือกรุงเทพเองนะครับสำหรับศาลเจ้าพ่อเสือนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่อาจจะเหมือนแบบเพิ่งมาอยู่กรุงเทพนะก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ใกล้ๆเสาชิงช้านะครับ สำหรับศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยหรือชื่ออย่างหนึ่งนะที่เขาเรียกกันว่าตัวเหล่าเอี้ยนะครับผมเป็นศาลที่เลื่องลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในการขอมีลูกเช่นกัน เขาบอกว่าหลายท่านเนี่ยที่ลูกค่อนข้างออกมาไม่แข็งแรงก็ไปขอพรลูกก็จะแข็งแรงนะครับเขาบอกว่าเวลาให้ไปขอเนี่ยให้ไปขอในวันที่สิบห้าค่ำเดือนหนึ่งซึ่งเป็นวันที่ขอพรให้ลูกโดยเฉพาะด้วยนะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าจับโง่แม้นะครับผมหรือวันขอลูกนั่นเองซึ่งในหนึ่งปีจะมีวันเดียวนะครับเขาบอกว่าสามารถขอพรได้ตั้งแต่หกโมงเช้ายันไปถึงเที่ยงคืนเลยในการของที่จะไปขอพรเนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็อาจจะต้องเป็นแค่เหมือนแบบของที่ทำด้วยน้ำตาลนะเช่นว่าสิงโตสิงโตที่ทำด้วยน้ำตาลหรือเจดีย์ที่ทำด้วยน้ำตาลนะครับผมและเขาบอกมีคำแนะนำนะครับว่าก็ต้องเอากลับไปบูชาด้วยนะครับไอ้ของที่ทำด้วยน้ำตาลนะเมื่อสมปรารถนาแล้วก็ถวายคืนเป็นสองเท่านะครับ สำหรับที่ต่อมาเราก็จะมาเอาใจคนภาคใต้กันบ้างนะครับก็คือวัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสำหรับวัดนี้เป็นวัดที่มีท้าวจตุคามรามเทพก็คือเป็นวัดที่ขึ้นชื่อนี่แหละสมัยประมาณสิบห้าปีก่อนได้นะครับที่ว่าเอ่อจะเป็นองค์พระที่เขาแบบเหมือนแบบเลื่องลือกันเลยนะครับและที่สำคัญคือในวัดนี้เนี่ยจะมีชื่อเสียงเรื่องการขอพรขอลูกและที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่นิยมในเรื่องของพระมหากัจจายนะนะครับสามารถขอพรเรื่องลูกขอให้ลูกน้อยแข็งแรงได้ในการที่แบบถวายเมื่อในการขอพรที่สำเร็จนะก็คือใช้รูปเด็กหรือรูปของลูกตัวเองแค่นั้นเองครับ โอเคครับสถานที่ต่อมานะครับมาเอาใจคนโคราชนะครับก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับแหมก็ต้องพอพอพูดถึงที่โคราชแล้วก็นึกถึงย่าโมนะครับท่านจัดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าใครอยากจะขอเรื่องของการมีลูกเนี่ยก็ขอจากท่านได้นอกจากนั้นเนี่ยยังขอเรื่องงานได้ด้วยนะอ่า ส่วนของที่นำไปถวายขอพรก็จะเป็นเรื่องของการแบบบนด้วยการแสดงเพลงโคราชนะครับและคนที่ไปขอต้องมีบุญวาสนาด้วยนะเขาบอกว่าถึงจะสมหวังนะครับถ้าเกิดใครเป็นคนไม่ดีเนี่ยไปขอนะท่านไม่ให้นะครับ สำหรับที่ต่อมานะคือวัดเล่งเน่ยยี่สองครับ เออในการแบบไปขอพรเรื่องลูกวัดเล่งเน่ยยี่สองเนี่ยถามว่าทำไมถึงเหมาะถึงว่าถึงแบบขึ้นชื่อนะเพราะเขาบอกว่าในที่นั้นเนี่ยมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่อัญเชิญมาจากวัดเล่งเน่ยยี่ในกรุงเทพนี่แหละผมจึงแนะนำที่นี้ไปด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรถติดมากนะครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยแถวเยาวราชค่อนข้างรถติดพอสมควรเลยครับ แล้วก็เวลาของนำมาขอพรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผลไม้อาหารเจและอาหารหวานแค่นั้นเอง สำหรับที่สุดท้ายนะครับก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพครับผม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดในการขอพรเรื่องการมีลูกนะว่าถามถามว่าทำไมผมถึงรู้ผมก็เลยเคยลองไป search ในเรื่องของที่เหมือนแบบอ่าพันทิปเอ่ยหรือเลยที่ต่างๆในเว็บบอร์ดต่างๆเอ่ยทุกคนก็จะแนะนำว่าเอ๊ะมาขอพรที่วัดนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีโอกาสสำเร็จสูงครับ ส่วนของที่นำมาถวายพรก็จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนผลไม้อะไรนี้แค่นั้นเองครับผม โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องการขอพรการมีลูกนะต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงยุคนี้เนี่ยการมีลูกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะก็อยากให้ทุกคนลองไปขอพรนะโดยวิทยาศาสตร์ไม่ได้ด้วยโหราศาสตร์ก็ยังดีนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ